ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านด้วยนะครับผมนี่ก็ผมNecromX4 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกมสล็อตโรม่าหลังจากที่ผมหายไปนานนะครับวันนี้ก็จะมา ลงสล็อตโรม่ากันหน่อยนะครับผมเป็นสูตรทุน 300 ครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะสามารถพิชิตได้ไหม โดยผมจะเล่น bet 60ผมหมุน auto 10 ครั้งครับผมแต่เราจะยังไม่เปิดเทอร์โบนะครับ เพื่อเป็นการ เล่นแบบลื่นไหลนะครับ เราจะดูเชิงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ส่วนเวลาที่ผมเล่นนะครับ ก็เล่นเป็นเวลาประมาณตีหนึ่งตีสองประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันได้ครับผม แต่สูตรนี้มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงเลยนะครับ เพราะว่า ทุน 300 นั้นถ้าหมุน bet 60 นะครับ มันจะหมุนได้แค่ 5 ครั้งนะครับ เรามีโอกาสแค่ 5 ครั้งเท่านั้นนะครับ โดยในการให้มันแบบสล็อตแตกนะครับ หรือว่าโบนัสแตกนั่นเองนะครับผม โอกาสมี 5 ครั้งเท่านั้นนะครับสำหรับสูตรนี้ อุ้ย มาแล้วครับผม ขวาน เฮ้ย ไม่ใช่องุ่นเข้าครับผมตอนนี้ สวย เราต้องการแจกัน ไม่แจกันก็องุ่นต้องมาล่ะ อุ้ย มาครับองุ่นมา 4 ครั้งแล้วผม ฟรีสปินเข้าตอนนี้ 4 ครั้งเข้าไปแล้ว เอ้า 5 ครั้งครับผม ตอนนี้ฟรีสปินเข้า องุ่นได้ไหมโอ้ย เสียดายถ้าองุ่นได้นะครับ เราจะได้ฟรีสปินทั้งหมด 10 ครั้งกันเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน ฟรีสปินจะได้ไหม ตาที่ 1 ครับผม ได้แต่โล่ ตาต่อไปอะไม่ได้เลย ตาที่ 3 ครับผม ได้แจกันครับผมได้โล่อีก แจ๋วครับผม ซิกแซกไปที ไม่เป็นไร ยังถือว่าได้อยู่ ตอนนี้เราจะได้คืนนะครับผม กลับมาเท่าทุนแล้ว หรือเปล่า โอเคผม ตอนนี้เราก็กลับมาเท่าทุนแล้วนะครับ กำไรจะ drop ไหม กำไร drop มา 20ครับผม น้อยมาก แต่ก็ไม่เป็นไรผม อันนี้เรื่อยๆไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่โหมดจริงจัง สวยครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีครับผม ตอนนี้เพิ่มมา 80 แล้ว ขอแบบจัดเลย 340ครับผม มาอีก 5 ตา กับการหมุนออโต้นะครับ มันจะค่อนข้างกระตุกกระตุกนะครับ เพราะว่าคนอาจจะเล่นเยอะนะครับ ทำให้เกมมันค่อนข้างจะค้างนะครับ มา ได้ไหม ไม่มีแจกันเนี่ย อดได้เลย ต่อไปนะครับ ยังไง สวยครับ เกือบ 5 แถว สิงโตไม่น่ามาเลย โอ้ย เสียดายครับ ไม่เป็นไร เหลือการหมุนออโต้อีก 3 ครั้งครับผม 3 ครั้งนี้จะพลิกวิกฤตได้ไหมเนี่ย ขอแบบ big win หน่อยดิ อยากเห็น big win อะ อยากให้ผมเห็นที่ แต่โบนัสเนี่ยมันไม่ออกเลยครับผม ช่วงเนี้ย โบนัสไม่ออกเลย มาครับ ได้ไหม ไม่ได้ โอ้เสียดายมากเลย ถ้ามีไว้สักตัวนะ เหลือ160แล้ว งามแล้วครับผมมา หมุนเองครับผมมาดูกัน จัดมา ไม่นะ อุ้ยยังครับผมยังไม่หมดง่ายๆหรอก โลมา สวยครับผมได้โลแบบแจกัน องุ่นต้องเข้าแล้วล่ะจังหวะเนี้ย อุ้ย เกือบไม่รอดแล้วครับผม มันเป็นช็อตเฉียดตายหลายรอบมากเลย ไม่รู้ผมจะรอดไหมเนี่ย สวยอยู่ มาอีกทีนึงสวยครับ องุ่นต้องเข้าว่าจังหวะเนี้ย สวยครับองุ่นเข้าเยี่ยม ได้ไหม โอ้ไม่ได้นะครับผม free spin ไม่เข้า เสียดายมาก ตอนนี้เราหมุนแบบธรรมดาก่อนนะครับเรายังไม่หมุน auto นะครับผม เพราะว่าการหมุน auto แล้วมันเสี่ยงมาก ผมเลยหมุนเองไปก่อน free spin จะเข้าได้ไหมเนี่ย อุ้ยเอาเรื่องครับองุ่น5แถว ช่วยชีวิตเลยเนี่ยช็อตเนี้ย โอ้ยเสียดายไม่เป็นไร ตอนนี้ก็เป็นแบบเหมือนจะสูตรจะมั่วนะครับผมตั้งแต่แบบ เงินจะหมดสูตรล้วนมาแล้วมาครับ150เลย อันนี้สูตรล้วนแล้วครับผม ถ้าสถานการณ์แบบนี้นะครับก็พยายามแบบคิดวิเคราะห์ดีๆนะผมเวลาจะเล่นหมุนอะไร องุ่นต้องมาแล้วโอ้โห โถเยี่ยวเนี่ย จะหมดอีกแล้วครับ สวย ได้โลครับผมได้แรงไหม สวยครับเยี่ยม ขออีกสัก2ที ไม่ได้ จัดไป ตาต่อไป โอ้โหอีกแล้วเนี่ย สวยครับ องุ่นลงมา free spin ไม่เข้าเลยอะ อุ้ยวาย2ตัว ได้อะไรอีกไหมไม่ได้แล้ว ขออีกที โอ้ยช็อตนี้แหละ โลครับผมต่อด้วยองุ่น องุ่นเสร็จแจกันไหม อุ้ยแจกันครับสวย3ครั้งแล้ว ครั้งนึง โอเคครับ free spin เข้าแล้ว ตอนนี้เข้า4ครั้งแล้วครับ ได้ไหมอุ้ย5ครั้งแล้วแจกันต้องมาละแจกัน สวยครับ free spin เข้า10ครั้ง เกือบว่ารอดแล้ว มาดูครับว่า10ครั้งนี้ผมจะได้อะไรกลับไปไหม ครั้งที่1ปรับได้ไหม ไม่ได้ครั้งที่2ได้องุ่นครับผม ได้แค่เอ้ยได้แจกันอีกสวย สวยงามมากตอนนี้เราได้ free spin ที่ bet 150นะครับ ถือว่าแจ่มแมวมาก มา เรื่อยๆ สวย ฟรีสปิน10ครั้งกับเบส150นะครับ มันไม่ได้หากันง่ายๆเลยเนี่ย อีก5ครั้งสุดท้าย โอ้โหหลังๆมาเริ่มไม่ให้แล้ว โอเคได้อยู่ ขวานต้องมาละ โอ้โหถ้าช่องแรกเป็นขวานนะผมบอกเลยบูมบูมแน่ สวยครับ โล่ แจกันต้องเข้าแล้วล่ะ โอ้ยองุ่นครับผมเยี่ยม ขวานมาดิ โอ้โห สวยครับ แจกัน ถ้าเป็นหมุนธรรมดาเราได้เพิ่มอย่างเงี้ยเนี่ยอุ้ยได้สิงโตอีก สวยจัด มาครั้งสุดท้ายละแต่อะไรเอ่ย โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ ทุน100ทุน300ในวันนี้